สวัสดีครับสมาชิกมวยอูเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่องเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ หก มีนานี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีตัวช่วยก็โทรมาสมัครกับผมได้นะครับ ลองใช้บริการกันดูครับ เดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ มวยหูเซียนช้างสายใต้ มีภาคให้ฟังกันเลยนับตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์สี่วันรวดกันเลยทางเพจผมก็ส่งนะครับสำหรับวัน พฤหัสกับวันศุกร์นะครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าผมพากให้ฟังกันแปดคู่เลยสำหรับวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับวันเสาร์ก็สองรอบนะครับช่องสามแล้วก็ช่องห้า ส่วนวันอาทิตย์นี้ก็สามรอบกันเลยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ช่องเจ็ดสีแล้วก็ท่อน้ำไตนะครับที่ราชดำเนินภาคสดจากในเวทีนะครับยกเว้นช่องเจ็ดช่องเดียวนะครับที่ไม่ได้อยู่ในเวทีช่องอื่นนี่อยู่ในเวทีทุกรอบทุกช่องนะครับสมาชิกไม่ต้องตกใจก็ลองโทรมาสมัครกันดูได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สามนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับตาม ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะผมก็จะปักหมุดเอาไว้ให้ท่านนะครับลองสมัครกันมาดู ก็เดี๋ยวจะรู้จักนะครับ มาถึงคู่มวยอาทิตย์นี้นะครับ เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์นะครับเจอกับก้องภพสอสุขสันนะครับคู่แรก คู่ที่สองนี่โรเบิร์ตสอตนะบวรนะครับหรือว่าโรเบิร์ตอบจนครพนมไฟนี้เจอกับเจ้าหนึ่งปัตตปีโรงเรียนกีฬาลำปาง คู่ที่สามนี่มหามงคลววังพรมเจอกับเจ้าฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับฤทธิเดชนี้ก็มาเยือนถึงบ้านเลย คู่เอกนะครับจอมโหดอิเมนแดนะครับเจอกับเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพนะครับชิงแชมป์ร้อยสิบห้าปอนด์ของช่องเจ็ด คู่แรกกันเลยนับมาถึงคู่แรกกันเลย เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์นะครับซ้อมอยู่แก่นนรสิงห์มวยไทยเจอกับเจ้าก้องภพสอสุขสันนะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนับที่บุรีรัมย์ วันนั้นนี่ขึ้นมานี่ไกลๆก็ว่าเจ้า เอฟ สิบหก นี้ไม่น่าจะสู้เจ้าก้องภพได้ เพราะว่าเจ้าก้องภพนี้ดูดีกว่านะครับมวยแถวภาคอีสานด้วยกันนะ แต่ว่าเจ้า เอฟ สิบหก ก็ มีลูกศอกนะวันนั้นพลิกเกมนะมีแทงเข่าซ้ายแล้วก็มีศอกซ้ายนะครับพลิกเกมชนะมาได้ก็ถือว่าการลอยนะสี่ยกนี้ไม่มีราคาเล่นนะครับเจ้า เอฟ สิบหก เป็นฝ่ายชนะมา เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์นี่อายุก็สิบหกปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมอยู่แก่นนรสิงห์เป็นมวยประเภทฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนะครับสาดแข้งรุนแรงวงในปล้ำตีนะครับมีลูกขวางหน้า มีศอกสวนนะ ต่อยไว้ก็ชนะก้องภพสอเพชรจำรัดชนะนอกยกที่สามไตรปณิตโบสำโรง วันนั้นนี่โดนเตะขานี่ทำท่าจะไม่ดีนะแต่ว่าไล่แตงเก่าฟันศอกย้ำใหญ่มาจะนกมา แล้วก็ชนะสมานทองลูกกลองตันนะครับม้วนเดียวจบ ล่าสุดก็แพ้เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังที่ช่องเจ็ดนะวันนั้นนี่ขึ้นมาแย่งกันเล่นเลยนะครับสองหนึ่ง สามหนึ่งแย่งกันต่อเจ้า เอฟ สิบหก พลาดไปเจอศอกเมาทีเดียวเลยแล้วก็เจ้าเสมอสิงห์ก็ชนะมานะล่าสุดของเจ้า เอฟ สิบหก นี่ก็แพ้เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ฝ่ายคู่ชกนะครับก้องภพสอสุขสันต์ว่าก้องภพสอเพชรจำรัด หรือว่าไอ เกียรติกองพลนะครับค่ายเดียวกันเลยหลายค่ายเหลือเกินนะครับสำหรับเจ้าก้องภพ อายุก็สิบหกปีนะอายุเท่ากันเลยส่วนสูงก็จะสูงกว่าประมาณสี่เซนนะครับเจ้าก้องภพนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร ซ้อมอยู่วอสุขสันต์นะครับก็เป็นมวยเก่าสูงยาวนะครับเดินสาดแข้งขวา นำอ่ะปล้ำตีเหนียวแน่นนะครับแต่เวลาวงในอ่ะแต่ยิ่งเวลาวงในของเจ้าก้องภพผมเป็นมวยที่ขวางหน้าแล้วตีไม่เจ็บนะครับ เป็นมวยเก่าที่ตีไม่เจ็บนะคิดช้าทำช้าด้วยสำหรับเจ้าก้องภพอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้นะครับก็มีแพ้เพชรทองคำตอหมอสีจะนกสุดยอดเอราวัณวันนั้นก็ เจ้าสุดยอดนี่โดนเก่าตีหน้าเลย เจอลูกขวางหน้าของเจ้าก้องภพไปแล้วก็ตีเก่านะครับ ล่าสุดต่อยไว้ก็ชนะเสือขาววินอุบล สำหรับเจ้าก้องภพนี่ก็ช่วงหลังก็ตั้งแต่แพ้ไอ้เจ้า เอฟ สิบหก มาก็ถือว่าต่อยไว้ดีนะเริ่มดีขึ้นมานะครับดีขึ้นมา อยู่ แต่เจ้า เอฟ สิบหก ก็ ไม่ได้ฟอร์มตกอะไรไปนะครับก็ออกไปที่เจ้า เอฟ สิบหก นะครับดูดีกว่านะผมว่ายังมี ลูกขวางหน้าของเจ้า เอฟ สิบหก ยังดีอยู่แล้วก็มีศอกนะครับที่จะเหนือกว่าเจ้าก้องภพนะครับ คู่แรกผมบอกที่เจ้า เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับดูดีกว่าจะชนะก้องภพสอสุขสันต์นะครับจะย้ำแค้นได้นะครับออกไปที่ เอฟ สิบหก นะครับคู่แรก มาถึงคู่ที่สองนะครับโรเบิร์ตอบจนครพนมหรือว่าโรเบิร์ต สอธนบวรว่าโรเบิร์ตลำน้ำมูลมวยไทยนะครับไอ้นี่ก็ตาปลือนะครับอายุนี่ยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร ซ้อมอยู่ค่ายมอทัศนัยนับผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะ เจอกับเจ้าหนึ่งปัตตปีโรงเรียนกีฬาลำปางหรือว่าเจ้าม่อนดอยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับอายุสิบเก้าปี ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาลำปาง ก็เป็นมวยปันแก่งนะครับฝีมือสัตว์ได้สองแข้งสองกาดสำหรับเจ้าหนึ่งปัตตปี มาถึงโรเบิร์ตอบจนครพนมนะครับฟาต่างมวยกันก่อนนะก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนะครับเดินสาดปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะความเป็นมวยนี่จะได้เปรียบนะครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผ่านตัวหนักๆตัวเก่งๆมาเยอะกว่าสำหรับเจ้าโรเบิร์ต มีแพ้เพชรพรัญชัยนะครับแพ้ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเตจะชนะนกศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเตจะวันนั้นเตะขานกเจ้าศักดิ์เล็ก ราคาเจ้าศักดิ์เล็กก็มาไม่สู้ด้วยนะครับเข้าไปตามตัววันนั้นศักดิ์เล็กแพ้นก ล่าสุดของแล้วก็ แพ้สิงห์สยามปีบุญหลายนะครับแล้วก็หายไปนานนะครับตั้งแต่ต้นปีหกสี่นะครับหายไปประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับประมาณสิบเดือนนะสำหรับเจ้าโรเบิร์ตนะครับต่อยตั้งแต่อตก ฝ่ายหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับอันนี้ก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร ก็จะนกสิงห์พยัคฆ์สิทธิ์หนุ่มน้อยชนะต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยนะชนะต้นกล้านี้ก็ถือว่าเบียดนะครับวันนั้นชูไหนก็ได้ชนะไม้ทางคำสอยิ่งเจริญการช่างม้วนเดียวจบเลยที่เชียงราย ล่าสุดนี้ก็แพ้เจ้าเมฆปรันใจนะครับตัวดีแต่ว่าสู้เจ้าเมฆไม่ได้นะครับวันนั้นเจ้าเมฆมาก็ สี่คู่รวดกันไปเลยวันนั้นอ่ะคงจำกันได้นะครับ ไอ้ใกล้ปรันใจชนะรวดเลย คู่นี้นี่ผมออกรองนับรองที่เจ้าหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะมีหมัดมีศอกนะครับแล้วก็ต่อยอยู่ตลอดนะร่างกายขยับขยายอยู่ดีกว่า ผมออกไปที่เจ้าหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยถึงว่าเป็นรอง แต่ได้เปรียบตรงอาวุธมวยได้เปรียบสภาพร่างกายนะครับ จะชนะเจ้าโรเบิร์ต สอธนบวรนะครับหรือว่าโรเบิร์ตอบจนครพนม คู่นี้ออกไปที่เจ้าหนึ่งปัตตภี มาถึงคู่ที่สามนะครับเจ้าหมามงคลววังพรมหรือว่ามหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ เจอกับเจ้าฤทธิเดชสิทธิ์เจ็บบุญธรรมหรือฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับคู่นี้ เจ้าหมามงคลก็มวยเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับซ้อมอยู่จันใจมวยไทยนับบ่อยครั้งนะครับที่เป็นรองและชนะนะครับสำหรับช่องเจ็ดมี อายุก็ยี่สิบสองปีส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะครับตั้งรับจับทางดี ฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะเพชรดำเพชรเกียรติเพชรตีช่องเจ็ดนะครับชนะวันชนะนอนฤทธิ์สอนนะครับครบยกออกไกลก็ได้วันนั้นนะ ชนะสุรใจสอสมหมายนะครับสภาพร่างกายเจ้าสุรใจนี่แย่มาก ชนะสุรใจสอสมหมายมาล่าสุดนี้เจอเจ้ายอดวิทยานะครับตีบนอกมาที่ราชดำเนิน สำหรับเจ้าหมามงคลล่าสุดก็แพ้นอกเจ้ายอดวิทยาสอตอเอี่ยวบางแสนนะครับ ฝ่ายฤทธิเดชสิทธิ์เจ็บบุญตำนะครับอายุก็ยี่สิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับซ้อมอยู่สิทธิ์เชฟบุญตำ อาวุธมวยเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะครับหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจเกินร้อยอ่ะกล้าแลกกล้าบวกนะครับต่อยหมัดต่อกลมอันตรายนะครับลุ้นนับน็อกได้เลยการผ่านมวยก็ยังดูว่าดีกว่านะสำหรับเจ้าฤทธิเดชแต่ว่าเสียที่ตรงเป็นทีมเยือนนะครับวันนี้มาเยือน ฟอร์มหน้านั้นนะครับต่อยไว้ก็แพ้น็อกเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนา ชนะฟุกน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า แพ้น็อกกิมหลวยสจโต้งปลาจีนนะวันนั้นเจอศอก แล้วก็ล่าสุดนี้จะน็อกเพชรสิริใจเดชเพชรสีตองที่ช่องสามนะวันนั้นนี่ราคามาไม่สู้นะครับแต่ก็ชนะน็อกมาสบายเลย คู่นี้นี่ผมออกไปที่เจ้าฤทธิเดชนะครับเป็นต่อก็ต่อเป็นรองก็รองนับดูดีกว่านะครับออกไปที่เจ้าฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญตำความเชื่อถือคู่นี้หรือครับบอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งคู่นะผมไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าถ้าสู้กันจริงๆจังๆนี่ผมออกที่เจ้าฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชด้วยฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญตำนะครับ จะชนะเจ้ามหามงคลววังพรมหรือมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ แล้วมาถึงคู่เอกนะครับจอมโหดอีเมนแดนะครับเจอกับเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพ จอมโหดอีเมนแดรุ่เสริมปอนวิวัฒน์อายุนี่ก็ เยอะเลยนะครับสามสิบสามปี ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับสายสไนเปอร์เป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนะครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเยอะนะครับสำหรับเจ้าจอมโหดนะครับทุกคนก็คงจะเคยเห็น ฟอร์มต่อยไว้ก็จะนับเพชรสมหมายสอสมหมายชนะยกที่สองเตียดนักชกลาวนะครับแพ้โชคปลานปอหลักบุญเละเตะไปเลยวันนั้นต้านความสดไม่ไหว จะนกสิงห์อุดรกอซอยตันนะครับ ต่อยไว้ตั้งแต่ปลายปี ฝ่ายชูทรัพย์สอตละชีพและชูทรัพย์ต่ออิทธิปอนนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับคู่นี้อ่างกันสิบปี ส่วนสูงนี่ก็ปอปอกันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซ้อมอยู่สอตละชีพนะครับสำหรับเจ้าชูทรัพย์อ่ะ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับเก็บอาวุธเก่งอ่ะวงในก็ถือว่าใช้ได้นะครับสภาพหนุ่มแน่นนี้ได้ เปรียบแน่นอนอ่ะมีชนะกตาเพชรสอบุญท้วมจะนกยกที่สองพยัคฆ์จิ๋วสอจอเล็กเมืองนนท์แพ้มงคลใจแฟร์แตกนะครับล่าสุดต่อยไว้ก็แก้มือชนะเจ้ามงคลใจมา คู่นี้น้ำหนักก็ถือว่าไล่เลี่ยกันนะไม่มีใครบีบใครรัดกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าครั้งล่าสุดชูทรัพย์ก็ต่อยร้อยสิบหกนะครับแต่ว่าจะคุมน้ำหนักเยอะกว่าเจ้าจอมโบดนิดหนึ่ง จอมโบดนี่ต่อยร้อยสิบเจ็ดก็ต่อยได้ร้อยสิบห้าก็ต่อยได้แต่เวทนี้น้ำหนักนี้นี่เจ้า จอมโบดก็ถือว่าบีบๆเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดต่อยก็ร้อยสิบแปดอะวันนั้นจอมโบดอะ แต่ร้อยสิบห้าก็ต้าถามว่า ใครลดเยอะกว่ากันใครคุมเยอะกว่ากันเจ้าชูทรัพย์นี่จะคุมเยอะกว่านะเพราะว่าตัวใหญ่ คู่นี้ผมบอกไปที่เจ้าจอมโหดนะครับจอมโหดยังไงก็ไปก่อนนะครับยังไงก็ไปก่อนเผลอๆกินเต็มนะครับสี่ห้านี่ค่อยว่ากันอีกทีนะก็ลองฟังผมพากนะครับได้เล่นได้ตังกันแน่นอนนะครับคู่นี้ ออกไปที่จอมโหดอีเมนแดนะครับไฟนี้นี่ ไฟนี้นี่ดูว่าได้เปรียบนะครับได้เปรียบ แล้วได้กล่าวว่าลูกพี่ก็เข้ามาเวทีด้วยนะครับไฟนี้ ฝ่ายคู่ชกนะครับชูทรัพย์สอตลาดชีพนี้ก็ได้อัดฉีดก่อนต่อยนะครับได้อัดฉีดก่อนต่อยสองแสนนะครับคู่นี้ แต่ว่าชนะจอโบได้นี่ได้ ได้สองแสนเลยได้อัดฉีดล่วงหน้าเลยนะสำหรับเจ้าชูทรัพย์อ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้าจอมโหดนี่ไฟนี้ก็ ทางทนายถอยก็บอกว่าหายจากสังเวียนช่องเจ็ดไปนานนะครับวันนี้ก็มาคุมหน้าเสือให้เลยนะครับ ทางทนายถอยนี่ของจอมโหดนะครับลูกพี่ของจอมโหดอ่ะเขาก็จะมาค้ำหน้าเสือให้คู่นี้ถือว่าได้เสียนะผมถือว่าได้เสียนะครับ ออกไปที่จอมโหดนะครับคู่เอก ก็สรุปวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับจะย้ำแค้นชนะก้องภพสอสุขสันต์ คู่ที่สองนะครับหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับได้สดนะครับได้สดได้ลอยนะครับจะชนะโรเบิร์ตอบจนครพนม คู่ที่สามนะครับฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับอาวุธมวยเยอะกว่าหัวจิตหัวใจเยอะกว่านะครับจะชนะมหามงคลมุกออนเชียงใหม่ แล้วก็กู้เอกนะครับจอมโหดอีกไม่แน่แดงนะครับต้นๆไปก่อนนะเผลอๆกินเต็มจะชนะเจ้าจูซับสอสละชีพมวยน่าเล่นนะครับมวยชอบมวยน่าเล่นนะครับออกไปที่ หนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับตัวที่หนึ่งฤทธิเดชสิทธิ์เจ๊บุญธรรมตัวที่สองนะครับแล้วก็ จอมโหดอีกไม่แน่ๆตัวที่สามนับสามตัวยกจัดไปนะครับอาทิตย์นี้นับสามตัวยกเลยหนึ่งปัตตภีฤทธิเดชแล้วก็ปิดท้ายที่จอมโอดนะครับก็อย่าลืมนับมวยหูของผมนับเดือนละแปดร้อยบาทนะครับลองมาใช้บริการกันดูนะครับเดี๋ยวท่านจะรู้จักนะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นับอย่าลืมนับกดติดตามไว้ได้นะครับ กดติดตามผมไว้ได้เลยที่มุมด้านขวามือนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมกันโชคดีมีเงินใช้กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ